หมานเนาะ ผู้เปอันผู้ท่าแป้งมนต์ออกลอกนี่หาเห็ดหมานเด้เนี่ย
อืม
เบิ่งดูล่ะ เป็นตะขูดเอาเลขให้
มามามาขูดเอาสิเอาให้
นี่บ่สิ
เอาตัวใดของแรงขูดเอา
ขูดมองได้ดีล่ะคือ
ขูดมอง <laughs> มองมันมันหมานั่นล่ะมาขูดโลด
โอ้ยหมานให้หมานให้หมานขาดเห็ด
อืม
มีแต่โอ้มีแต่ดอกงามๆแหม
อืม
ไว้ตัดเอารถนะ
ตัดรถแล้วขามันยาวอยู่
เอ้ยเฮ็ดจังไดเฮ็ดโลด
นะ ตัดรถแล้วขามันยาวอยู่เนาะ
ตัง
เบิ่งเนี่ยโอ้มีแต่ดอกงามๆดอกจุ่มๆอยู่แหม
มาเด้อมาเด้อติ
มาเด้อมาขูดซอยเนี่ยนี่
มาขูดซอยบนเอิญมากินเด้อติ
บ่ บ่ได้ว่าสิเอิ้นไผมากินเด้เฮาละหายากกะด้อเนาะ
<laughs> เห็นนั่นเอิญมาล้างซอยเด้อติ
ซ้ำเฮาสิหามาได้เฮาละหายากกะด้อเฮาต้องไปบุกป่าลุยไฟเด้นี่เฮาจั่งได้มา
อืม โรสิหอดเด้อติ
ซั่วสิฮอดเฮาเนาะ
อืมมันเว้ามันเว้าแต่อันจังซี่มันเมาบ่ฮะ
จักแหล้ว
แต่ว่ามันก็เว้าจังซี่แต่เก่าแล้ววะ
งามงามงาม เออกินโลดแม่
ให้ อันถอยออกไปพุ่นอีกนะ
เขาฝานอันใหม่แล้ว
มีอีกบ่ก็มังนอกจะมานั่งอยู่นี่
แม่นจ้ะมันบ่ได้อืดดอกบักฮุ่งหั้นน่ะ
สาเอาไปซะ
เด็กกับพุ่นอยู่นี่เหรอ
ปลา
สา
ฮะ
ไข่ไหมนี่
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินตำมากินข้าวปลาเด้อ
แก้วเห็นแล้วแก้วเห็นแล้วบ่เห็นแต่จูบ
เอาเอาปลาติกบ่นั่นเอา
สายกยก
ตัวพลาสติกหั่นล่ะ
อะเด็กโจ
ยกไปอีกแน่หัน ยกตำมาหุ้งไปอีกข้างนั้นแน่
ตำบักทั่วบ่นเป็นอันใหม่ล่ะบ่
เบิ่ง
เอาลงครับ
อันใบตองเฮาก็บ่ตัดมาวางค่ะ
อันนั้นเฉพาะต่ำไม่อยู่ เอามีห่อนหมักอันนี้ มีห่อนหมักอันนี้ตัวนี้ตัวใหญ่แท้
ปลาปลา
โอ้ยคือมีปลาบู
เอาอัน
เอาตัวเดียว
อยู่ในสายบ่ลุง เอามันบ่กินหมูว่ะ
อ่ะ
เอาออกจังว่าเอาออก
โอ้แกงน้ำใหม่วะนี่
ปาด
อ่ะไม่เคยเห็นเหรอไม่เคยเห็นเหรอ
แม่ใหญ่สา เจ้าเฮ็ดอันนี้ให้พ่อใหญ่แก้วกินวะนี่
มา
นี่แม่
เยี่ยม
มันจังเอามาโซ่ซื่อๆดอก
นี่ เจ้าหันมาแน่นี่ เจ้าเฮ็ดให้พ่อใหญ่แก้วกินอีหลีวะนี่
เออ
บู สมพอแขวเราบ่ย่างสุ
เอายำ ไหนเรามึงยำดูค่ะบัด
สมพอสมพอแขวลุงข่อยบ่ย่าง เจ้า เจ้าจังไดเจ้ามาปิ้งแตะซีนเข้มให้ลุงกิน
อันนี้ตัวเลยหัวเลย
เค็มมันสิ่งเค็ม
เออหนังเข้ม เจ้าไดเจ้ามาปิ้งแต่หนังเข้มให้ลุงกินแขวเรามาสิย่างเนาะโอ้ยเว้าบาปเรา
มาเขามา มาเล่นเกมทำไม
เอา ปูอันนี้ห้องพักเฮา
แต่ให้กินบักแอปเปิ้ลยังกินบ่ได้
ใส่จอมหอม
หนังเข้ม
ให้เรากินหนังเข้มเว้ย
แต่หมักแอปเปิ้ลแท้แล้วยังแหนบ่ได้อยู่
เออ
บ่เขาล่ำกินได้ไหม
อันใดบ่คาลำ ปาด ป้อม เราบ่มีแขวเด้แต่ว่าเราหย่ำหนังได้แล้วว่า
เอามา
มาไหม
บ่เอาดิเหล้าขาว
อ่ะแก่อยู่เหรอ
สี่สิบมัน
อ่ะนี่เด้อ
บ่ได้
เอาไปหุ่นพัก
แก่กราบก่อยนะ
เอาพักลงไปเนี่ย
เอาซ้อนมานำเนาะ
ไม่ใส่ทอง
ไม่เห็นบ่
ดังมาก
ไม่มีช้อนเหรอ
นอนบ่หลับ
เพิ่มคือเก่า
เฮิมแต่ว่าก็บ่ส่ำเก่าน่าสิแซ่บกว่าเก่า
เออถ้าแม่เอาหน่วยมาจะพอดีเนาะกลัวกลัวกลัวแล้ว
แม่นแม่เอาหน่วยนั้นมันสิสุกแล้วแหมแม่บ่เอาหน่วยอันนั้นเว้ย อันนี้คั่วลาบปลา ปิ้ง ซ้อนบ่ ซ้อนมีอีกบ่
ซ่อนแม่เอามาได้ในกระตาอยู่ในถุงมันถุงจ่อง
แล้วที่ตำหูไปกินได้แล้ว มันยังอยู่
ยังยังสิตำหน่วยนี่แม่
ไปไปตำไป
ปะบู
เป่ามือกันอยู่ในกระตาว่าสิใส่แกงมาใหม่
บรรยา บรรยากาศ เอาแม่ใส่ว่าหมู่แม่สิมาอีก
ห่วยเมื่อยโทษแหล้วมันบ่ติดจักคน
เออบ่มาก็สร้างแล้วเราก็กินโลดแหละ
เขาบ่มากะยาตัวโทษแหละบอกเลย
มากินแต่ตู้เฮาแล้ว
เมื่อฉันเดินมาหาพนักงานในป่า พนักงานฉันหายตัวไปไหนหมดก็ไม่รู้ โอ้ เอาเป็นกระสอบไปเลย เนี่ย เพราะว่ามันเป็นกระสอบมันเป็นป่าอยู่แล้ว นี่ตากอ่อนๆมาโหลกเร็ว อุ้ยมึงย่างให้มันคือคนมีแห้งในสู
นักกี่โบไหม
นี่นี่อ่อนๆนี่นี่นี่ นี่
ตัวกูดีดีดอก
เอาโหลกเบิง
ว่าไม่เป็นน้ำดินบ่
โหลกดีๆ เออหันเดได้ตัวละ
เอาคนโหลกเนาะ
นี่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 ตักนี่
นี่
นี่ นี่ยอดเดียวนี่นะ เออ นั่นแหละ ได้นั่นน่ะ เออ
ตัวนี้ก็ได้
เออ ตัวนั้นก็ได้โลกโลก
มันค้างดอก
เอาอีห่านี่ก็ได้ <laughs> เฮ้ย คือเป็นตาสร้างเถอะ พี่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 ตากงามงามนี่งามงามนี่งามงามนี่ โลกนี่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  เห็นปะ เออ
เห็นเลยแต่เห็นโหลด กูบอกบอกกูจังสิจะโดนใบเดียวก็ใส่กูถือนเอาสามใบพวกนี้แห้งสี่
<laughs>
เอามันก็บ่มีช้อยให้เลือกปานใดเด้
นี่
เพราะว่าสิเอาอ่อนเนี่ยเพราะว่าอยาก
แย่บ่ว่างก็กินอย่างเดียวนั่นล่ะ
เออ ก็สร้างดอกเอาไปเอาจังไดกระปอกเปลือกออกอยู่
ไม่ได้ปอก
นี่ไงป้อมนี่
มันบ่คือยามอัน
บ่คือยามแล้งบ่
แม่นยามอันมีนาน่ะเฮ้ย ฝนกำลังสิมาหั่นน่ะ ยามนั่นล่ะมันสินั่น
มันจะป่งยอด
มีหน้าสาย
เอามีนากับแปลว่า เดือนมีนาปีหน้าพู้นแหล้ว
ปีหน้าคุณล้อขาดสันแน่หันน่ะ
นี่เด้ป้อม อุ้ยรกค่าจังได้ไปดึงขึ้นจังสั้น กระทกนี่นี่อันนี้ได้นี่
ไหน
นี่
โอ้คือตาดี
เว้ย
เอามาดกขันมาสิถือโทรศัพท์ขัน
ตาดีตัวมันแตกหมูเนาะ
<laughs> อย่าเว้าให้เอื้อย
ทืนเอาทืนเอา
นี่
นี่ค่ะ
อุ้ยสวยค่ะ
แล้วเอาใบแก้วสี่ใบห้าใบเด้อ
จักแหล้ว
มันบ่หมุกแกอันอันจักออกมาอันแกออกมากะ
เออ แกออกมากับบ่ได้กิน
ไม่น้อยโอ้ยเขาอยู่
นี่เด้ยายนี่ยาย นี่
ไหน
นี่
โอ้ยมันแก่แล้วเหยียง
อันนี้เรียกว่าแก่แล้วเหรอ
แม่นเพราะมันอันนั้นขั้นขั้นปกติมันก็บ่แก่ละขั้นหอดขั้นแม่นยามมัน
โอ้จักแล้ว
อันนี้มันแก่
โอ้ย พี่เจ็บ นี่ละยายนี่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 
ฉันหลบมาแล้วนะคุณนะนะ
บ่อันนั้นเขาเป็นเกษตรตัวจริงเนาะสู
เขานี่เป็นเกษตรกร
อุ้ยอันนี้ก็สวยนี่นี่นี่
หมดอันนี้นะคือปวดอยู่
เอาน้องข้างฝนตกบ่วะ
เว้าบาปเด้อโลกได้อยู่นะคะ
จักหน่อยสิขี่ไปห้ามไปไปเองไง
พี่ได้ย้ายก่อพี่ยาย
มันมันข้ามไม่ของแถว
สองสามโนผมได้ย้ายนี่ เนี่ยนั่น เออ
สวย
สวย ฮันดิ
น่าจะเป็นขาใหญ่นะ
อุ้ย ใช่ อันนี้เป็นขาราชินี ข้าพระเทพ
โอ้ยไม่ได้กินแหละ
มี ไปค่ะ
<laughs>
ไปสามนอ
เอาเป็นอย่างก็สิบ่ได้กิน
โอ้ย ถวายบังคมซะก่อนจังสิได้กิน
โอ้ย
ข้าประเทศ
มึงซุปเปอร์บ้านแบบ
เอาก่อนสุดแล้วในบรรดากรน่ะนะ
มันจะไปตำเมียงอยู่
นี่เด้ตักนี่ตัก ตักนี่
มันคายย่านี่มันเป็นจังซี่แหละ มันเด็กเก็บ
นี่บ่
เออเออ
ย่ามเด็กคาน่ะนะ ย่ามมันต้องย่ามขึ้นมา
เออหานะเออตัวนั้นก็ได้
อันนี้อ่อน
บ่เอาล้วงดูดอกไปให้
อ่ะพอแล้วพอแล้ว เอาไว้ให้มันใหญ่อันนั้น
พ่อบ่
เออ ให้มันแตกเนี่ย
พ่อบ่
<laughs> ห่วย
ลาบเอาอยู่ก่อเดียวมันพ่อหรือเป็นยังไง
เบิ่งอยู่เฮียนแล้วอยู่เฮียนก็บ่ได้ลงกระโดดหรอกเด้
ปาด พุ่นน่ะ
เป็นต้มปลาแซ่บ
อันนี้ อันนี้คาหลวงบ่เฮ้ย อันใหญ่ๆนี่
ต้นไม้ไปน่ะ
คาใหญ่แล้วแดงคาใหญ่
เนี่ย มันซื้อว่าคาหลวงบ่
โอ้อันค่าคาใหญ่ไม่กับอันล่ำแดงๆใหญ่
ผิดกฎหมายไปน่ะบัดเทื่อนี้
นี่เด้ นี่
จักแล้วเขาเอิ้นจะคาใหญ่จะคาหยังแหละคาแดงใหญ่จังซี่
ค่าเลี้ยง
โอ้โห
อันนี้คาขาว
มันบ่ผิดกฎหมายเลยมันอยู่หน้าเฮา
เบิดละเด้อทางนั้นอ้อมมาเบิดละ
เศร้าเศร้า
เศร้าและบ่ เอาคือเศร้าแหละ
เบิดเลยมีแต่เอาแก่
โอ้ย
เป็นร้อนเสียงโทรศัพท์ไหมเฮ้ย
ของอีตากนาฬิกาปลุกนี่
นี่นี่มันบ่ได้ปลูกเศร้าปลูกแล้ว
ไม่ได้ปลูก
วุ้ยมาขี้
นี่แต่สิไปหับโลด
มาขี้หญ้าแหม
กูตื่นแล้วกูจะปลูกกูติ
มาขี้หญ้าแหม เมืองพนักงานหอบคาไปเบิดล่ะ เขามาลักคามือนี่หัน <laughs>
น้ำตกก็มี
ธุรกิจมืดก็มีได้อยู่นี่ นี่เตาถ่าน เบิ่งดูล่ะมักทุเรียนเฮาเหรอบ่เป็นเนาะเฮ้ยเนาะ
ต้น
นี่แหม มักทุเรียนเหรอบ่เป็นแหมต้นมันก็มีเด้ มาเด้อมาเด้อ
มากับมาเอาของเขาตั้งของพระเจ้าสุปีสุปี
มันมีแต่พุ่นอีกเด้หั่น คา เทิงพุ่น
เอาอีกอยู่บ่
เอาอีกอยู่บ่
อ๋อเขาเกรงใจเจ้าของเขาแท้
เอาเอาอีก หรือว่าพอละบ่
เขาจงมีดไปบ่โทรศัพท์เขาบ่เฮ้ย
สิแม่นบ่บ่จัก
เออ เปิดเพลงโทรศัพท์เขาบ่
เออ
รถขนของ รถขนของออกเดินทาง